เลื้อยยนต์ตัดไม้ราคา 1,100 บาท สั่งซื้อออนไลน์ใช้ดีไหม มาดูกันนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้พาคุณมาดูการสั่งซื้อเลื้อยยนต์ตัดไม้ ราคา 1,166 บาทนะครับ ราคาจริงอยู่ที่ 1,200 บาท แต่ว่ามีส่วนลดก็เลยเหลืออยู่ 1,166 บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องตอนที่เราสั่งมานะครับ ก็ถือว่าแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภายในกล่องที่เราแกะดูนะครับเนี่ยก็ถือว่าแพ็คมาดี สินค้าไม่เสียหายนะครับ นี่นะครับนี่คือลักษณะของเลื้อยยนต์ที่เราสั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับของเลื้อยยนต์ก็จะมีบาร์โซ่ มีโซ่ แล้วก็มีอุปกรณ์มีเครื่องมือนะครับสำหรับการประกอบต่างๆนะครับเนี่ยอันนี้เราก็ต้องมาประกอบเองนะครับ ในการประกอบก็ง่ายๆนะครับ เราก็สามารถไปหาดูใน YouTube ซึ่งมีหลายช่องนะครับ ซึ่งผมก็จะไม่มานำเสนอนะครับ แต่ก็ มาสาธิตวิธีการประกอบก็ง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ง่ายมาก สิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องใส่ให้ถูกก็คือ การใส่บาร์โซ่นะครับ การใส่โซ่เลื่อยนะครับ แล้วก็การใส่ตัวล็อกต้องใส่ให้มันลงล็อก ถ้าเราใส่ให้มันลงล็อกใส่พอดีนะครับ มันก็จะสามารถประกอบได้ โดยเฉพาะตัวควบคุมบาร์โซ่นะครับ ก็คือ สามารถหย่อนหรือสามารถตึงโซ่ได้นะครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับ ถ้าเราใส่ไม่ถูก เราก็จะไม่สามารถปรับระดับ ของโซ่ได้นะครับ นั้นต้องใส่ให้ถูกนะครับเนี่ยถ้าเกิดเราใส่ถูกต้อง เราก็จะสามารถปรับความตึงความหย่อนของโซ่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องนะครับที่ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะครับเนี่ย ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการประกอบ อันนี้ก็จะเป็น กระป๋องสำหรับตวงน้ำมันนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์2จังหวะก็คือต้องมีน้ำมันแล้วก็น้ำมัน2ทีนะครับผสมกันนะครับ ก็จะมี ขวดสำหรับตวงนะครับ หลังจากที่เราผสมแล้วครับ ก็ลองติดเครื่องดู อันนี้ก็จะเป็น ลักษณะของ เครื่องยนต์ครับที่เราประกอบแล้วก็ติดเครื่องพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเราจะมาทดสอบดูครับว่า จะเป็นยังไงครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อยต้นไม้นะครับ อันนี้ต้นไม่ใหญ่นะครับ ก็ ประมาณ 6 นิ้วครับนี่หลังจากที่ทดลองเลื่อยแล้วก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เครื่องยนต์แรงดีนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพในการเลื่อยก็โอเคนะครับนี่ก็สามารถเลื่อยไม้แป๊บเดียวก็เสร็จนี่อันนี้คือต้นไม้ที่เราเลื่อยนะครับนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไม้สะเดานะครับเนี่ยอันนี้คือต้นสะเดาที่เราตัดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัดสาธิตการตัดให้ดูนะครับนี่ต้นสะเดาต้นนี้ก็ เส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 8 นิ้วนะครับนี่เราจะมาลองตัดดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับนี่ก็ถือว่า แรงดีครับนี่ตัดได้ดีมากเลยนะครับสำหรับเลื้อยยนต์ราคา 1,100 บาทนะครับเนี่ย ตัดได้ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือไม้สะเดา ส่วนนี้เป็นไม้แห้งนะครับเนี่ยอันนี้ก็เป็นไม้แห้งก็จะมาดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับเราก็จะมาลองตัดให้ดูนะครับเนี่ย ขนาดก็ประมาณ 8 นิ้วเหมือนกันนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จเลยครับนี่นะครับ นี่ก็ประสิทธิภาพนะครับของเลื้อยยนต์ราคา 1,166 บาทนะครับ สั่งซื้อออนไลน์ ก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ก็เหมาะสำหรับการเอามาใช้งานที่ไม่หนักมากนะครับ คือผมตั้งใจว่าตัดเสาสำหรับล้อมคอกวัวนะครับ ก็เลยสั่งซื้อเลื่อยยนต์ที่ราคาไม่แพงมากครับ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานบ่อย นานๆใช้ทีก็เลยซื้อแบบถูกๆ วันนี้ก็เลยมารีวิวให้ดูครับก็ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวเลยนะครับสำหรับเลื้อยยนต์ราคา 1,166 บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ